แล้วอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
อามนี่แหละอาม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้มาดูสายโหดฮะ
โอ้โหโกโก้ไฟโหด
ขึ้นตักบนเทรลเลอร์เลยครับโกเบลโก้ SK 30 น่าจะ 30 นะ ขนาด 3 ตันฮะวันนี้ขึ้นตักบนเทรลเลอร์เลยฮะ สายโหดมากคนนี้ อาร์มคนรอฮะแกขับ 200 อยู่นะ แล้วแกก็ ขับเอาลูกลังมาลงหน้างานดีครับ ขึ้นตักบนเทรลเลอร์เลย ถึงว่าหายไปไหน มาอยู่นี่นี่เองฮะ อ้าวโอ้ตักขึ้นรถด้วย โอ้โห ไปละไปละ โอ้ยังไม่ทันได้ ให้สัญญาณเลยไปแล้วครับเอ้า <laughs> ถอยมาถอยมา พอ
ไงอามไง
พี่อาร์มมาอยู่นี่ โอ้ใช้ใบดันให้เป็นประโยชน์นะเอาไว้เป็น stopper ครับ เอา สามช่าสามช่า อันนี้ ฟูโซตากลมนะตากลมคู่อะคันนี้ มิตซูบิชิ
เรียนบ่ เรียน ทุเรียน
มาดูพี่อาร์มเล่นสายโหดอะสกาย
เราจะปิดคลิปแล้ว
เดี๋ยวดูพี่อาร์มตักกองนี้เสร็จก่อน คนนี้นี่สายโหดเลยนะขับ200ก็ยังฟาดครับ แกขับเกรดเดอร์ก็ได้นะ SK 30 ขนาด3 ตันนะ จัดจำหน่ายโดยอริยะ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ มี คนขับทั้ง3คันเลยนะ ทั้งรถดำทั้งรถเทรลเลอร์ คนขับนี่ ใจถึงมากครับ คนขับรถขุดครับ เครื่องยนต์นี่น่าจะ3สูบนะ มันเป็นของยันมาฮะที่ใช้คู่กับ โกเบโก้นะ โอ้มีลายแยกให้พร้อมครับ
ก่อนจะไปแล้ว
มีสปอตไลท์เดี๋ยวนะแป๊บนึง
แป๊บนึงเหรอ
เดี๋ยวให้ดูแบบ สะใจไปเลยฮะ ทำงานแบบนี้หายากครับท่านี้ โอ้
จะไป
ถ้าตักดินขายเนี่ยใช้เวลาพอสมควรนะฮะ แต่ว่าเขายืนอยู่บนเทรลเลอร์นี่เขาไม่ขยับเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแพนโด บุกี้นี่น่าจะ 0.1 คิวนะฮะ บุกี้4ฟัน เครื่องยนต์นี่เงียบมากไม่ได้ยินเลย แกขุดมาจากบ่อที่เราไปดูกันนู่นเลยเนี่ยสกาย
เอามันอาจจะไม่รับมาดับอีกก็
เดี๋ยวเขาเอามาลงไหล่ทางเสร็จแล้วเขาก็พอแล้วไม่มาดัมอีกแล้ว
เนี่ยตรงนี้ยังไม่ลงเลยว่ะ
เดี๋ยวเขาก็เดินหน้ามา เดี๋ยวเราก็จะได้เดินหน้าไปแล้ว เอาไปลงฝั่งนู้นละ โอ้แกมาลงไหล่ทางแล้วฮะเนี่ยครับ โอ้ทำงานบนรถเทรลเลอร์ ใจถึงมากครับ มีใครโหดกว่านี้ไหมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะ ผมครับยกข้ามเจ้าดำของเจ้าฟูโซ่เลยฮะ แน่นอนครับขับได้ทุกอย่าง โชเฟอร์คนนี้ ไปยังใกล้
ไปแล้ว
ไปละเอา
ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะจบที่รถขุดโกเบโก้ SK 30นะ กับงาน กับท่าเล่นโหดๆฮะ ไม่ค่อยมีใครทำให้เห็นนะฮะ ลักษณะนี้ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้ดูเขาตักแล้วนะอู้พี่อาร์มไหมเนี่ยฮะเอาถ้าถูกไม่ขับไม่ขุดว่าพี่อาร์มว่ะ